สวัสดีค่ะ คลิปนี้ เราจะแสดงการใช้งานโปรแกรม Formula Business Intelligence ซึ่งหัวข้อที่จะอธิบายก็คือการเลือกช่วงข้อมูลเพื่อมาใช้ในการทำ บี ไอ ย่อมาจาก Business Intelligence นะคะ ก็ให้ไปดูที่เมนูหลักเลือก Business Intelligence ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ ก็จะเห็นว่ามี แปด ระบบย่อย ให้เลือกที่ไปที่ระบบขาย ดับเบิลจะเห็นรายชื่อเมนูปรากฏขึ้นมาก็คือวิเคราะห์การขายให้ดับเบิลคลิกเข้าไป พอเราดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะปรากฏหน้าจอเพื่อเลือกช่วงของข้อมูลที่จะทำ บี ไอ ให้เราไปเปลี่ยนตรงเลือกช่วงสาขาเรียงตามชื่อเต็ม และเปลี่ยนเลือกช่วงสินค้าเรียงตามชื่อเต็ม อย่าลืมเปลี่ยนวันที่ค่ะ เลือกช่วงที่เราต้องการนะคะ ก็คือวันที่ ศูนย์หนึ่ง เดือนหนึ่ง ปี สองห้าห้าสอง ถึงสิ้นปีนะคะ สามเอ็ด เดือนสิบสอง สองห้าห้าสอง เมื่อเราคลิกโอเค โปรแกรมจะประมวลผลค่ะ วิเคราะห์การขายที่เกิดขึ้นในช่วงปี และแสดงออกมา ในหน้าจอ Pivot Grid โดยมีฟิลด์ตามที่เลือกจากหน้า Option ก็จะปรากฏอย่างนี้นะคะ มีวันที่ชื่อสินค้า ชื่อย่อสินค้า ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ ก็มีมูลค่าก่อนแวตหลังแวตหลังส่วนลด ขอบคุณค่ะ